ทักทายยามเย็นค่ะ วันนี้เลิกงานมานะคะ ก็จะมาทำไข่เจียวหมูสับง่ายๆทานค่ะ ก็จะใช้หมูสับนะคะ สับกับตัวหอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ พอตีเข้ากันก็ใส่กระทะนะคะ ทอดได้เลย ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไฟปานกลางค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ กลับบ่อยๆนิดนึงนะคะ สูตรนี้นะคะ เวลาทำก็จะใช้หมูเยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานหมูเยอะ เวลาทอดมันจะนิ่มๆค่ะ อันนี้เราก็จะกลับบ่อยๆนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะกลิ่นหอมมากๆเลย ถ้าทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำตัวน้ำพริกนะคะ น้ำพริกน้ำปลาทานคู่กันนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับมื้อเย็นหลังเลิกงานค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตร ลองทำก็สอบถามได้นะคะ ตัวนี้จะทอดออกมาแล้วก็จะนิ่มหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ